วันนี้พบกับพี่เก็จมณีนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องดินน้ำมันหรรษานะคะ วันนี้เราจะมาปั้นรูปสัตว์และผลไม้ค่ะ ดินน้ำมันใช้แทนดินเหนียว ดินน้ำมันสามารถเก็บรักษาได้ง่าย และนำมาใช้ได้หลายครั้ง หรือปั้นขึ้นรูปต่างๆ ส่วนผสมของดินน้ำมันนะคะ จะใช้ดินแห้งแบบผงน้ำมัน น้ำมันเครื่องหรือจระบี และขี้ผึ้ง หรือใช้ดินสอพอง น้ำมันเครื่องเบอร์ห้าสิบ พาราฟินแข็ง และสีผงชนิดน้ำมัน โดยเริ่มหล่อพาราฟินก่อนผสมน้ำมันเครื่อง จากนั้นเทลงในดินสอพอง ที่บดผสมกับสีและนวดให้เข้ากันทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ อ่ะ ต่อไปเราจะมาพบกับพี่อากุลภัคกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับพี่อกุลภัคนะคะ วันนี้พี่จะพาน้องๆมาปั้นมังคุดค่ะ น้องๆเห็นภาพมังคุดกันไหมคะ อ๋อ เห็นนะคะ จะมีทั้งมังคุดแบบเต็มลูกกับมังคุดแบบครึ่งลูกนะคะ มังคุดครึ่งลูกคือเราจะเห็นเนื้อข้างในมันด้วย ไปปั้นกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะเตรียมดินน้ำมันก่อน เราจะใส่ เราจะมีสีม่วง สีเขียว แล้วก็สีขาวนะคะ จากนั้น เราจะมาทำขั้นตอนขั้นตอนที่สองนะคะ อันนี้พี่จะพาทำมังคุดแบบเต็มลูกก่อนนะคะ ขั้นตอนที่สองเราก็จะเอาสีม่วงนะคะ มาปั้นเป็นลูกกลมๆ ขนาดไม่ต้องใหญ่มาก ขนาดกลางๆค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่สามนะคะ ก็จะเป็นการปั้นกลีบเลี้ยงของมังคุด คือสีเขียวๆที่มันจะอยู่บนมังคุดอะค่ะ เราก็จะปั้นทั้งหมดห้ากลีบหนึ่งก้านนะคะ จากนั้นก็จะได้ดังภาพที่สี่นะคะ จะได้ลูกของมังคุดแล้วก็กลีบเลี้ยงของมังคุด จากนั้นขั้นตอนที่ห้านะคะ ก็จะเป็นนำชิ้นส่วนมาประกอบกันนะคะ แล้วก็จะนำกลีบเลี้ยงมาประกอบบนลูกมังคุดนะคะ ก็จะได้ดังภาพที่หกเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ยากเลย ไปต่อกันเลยนะคะ ต่อไปเราจะพามาทำมังคุดแบบครึ่งลูกค่ะ เราก็จะปั้นลูกกลมๆก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งแล้วก็เราก็จะตัดแบ่งครึ่งค่ะ ก็จะได้สองซีก ซีกที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะทำมาทำเป็นเนื้อข้างในของมังคุดนะคะ เราก็จะปั้นเนื้อของมังคุดค่ะ ทั้งหมดห้าชิ้น เราก็จะมาใส่เหมือนขั้นตอนที่สามค่ะนำทั้งสองส่วนมาประกอบกัน ประกอบเนื้อลงไปทีละชิ้นละชิ้นนะคะ ก็จะได้ดังภาพที่สี่ค่ะ ก็จะได้ตอนเสร็จสมบูรณ์แล้ว จากนั้นเรายังเหลือส่วนที่สองใช่ไหมคะ เราก็จะมาทำกลีบเลี้ยงค่ะ เราก็จะทำกลีบเลี้ยงทั้งหมดห้ากลีบนะคะ แล้วก็นำมาประกอบใส่ ใส่เปลือกของมังคุดค่ะ ก็จะประกอบไปทีละกีบทีละกีบนะคะ เหมือนขั้นตอนที่สามเลย แล้วก็เราก็จะได้ภาพที่เสร็จสมบูรณ์เหมือนภาพที่สี่ค่ะ จากนั้นพอเรานำมาวางรวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้มังคุดที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการปั้นมังคุดนะคะ ก็จบลงแล้วค่ะ ต่อไปไปพบกับพี่เพชรลดากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พี่เพชรดาเองนะคะ พี่จะพาน้องๆมาปั้นผลไม้กัน น้องๆพอจะเดาออกไหมคะว่านี่คือผลไม้รูปอะไร อ่าถูกต้องแล้วค่ะ เก่งมาก คือรูปองุ่นนั่นเอง เราจะเริ่มปั้นกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ เราจะเอาดินน้ำมันสีม่วง มาปั้นเป็นรูปทรงกลมหลายๆรูป วางเรียงไว้ก่อน แล้วเราก็รูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ เพื่อให้ได้รูปทรงขององุ่นนั่นเอง ต่อมาเราก็จะปั้นใบที่เอาดินน้ำมันสีเขียวมาปั้นกันนะคะ ให้ได้ประมาณสองใบ หลังจากนั้นเราก็จะนำมาติดที่พวงองุ่นที่เราปั้นไว้ค่ะ พอติดเสร็จเรียบร้อย เราก็ต่อไปเราจะเป็นการปั้น เครือขององุ่นนะคะ เพราะว่าองุ่นนะอาจจะมีเครือทำปั้นให้เป็นเกลียวๆนะคะก็เอาจะเอามาติดกับขวานองุ่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือพวงองุ่นที่เราจะได้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นครูพี่พัฒมนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่พี่พัฒมนนะคะ เราจะมาปั้นตัวอะไรกันคะน้องๆ อ๋อ ถูกต้องแล้วค่ะ มันคือหนอนนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาดินน้ำมันสีเขียวนะคะ มาปั้นเป็นรูปทรงกลมค่ะ ส่วนขั้นตอนที่สองนะคะ เราจะเอาดินน้ำมันที่ต่างขนาดกันนะคะ มาปั้นต่อๆกันค่ะ น้องๆปั้นเสร็จหรือยังคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ปั้นตาค่ะ โดยใช้สีขาวและสีดำ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะแปะตาลงไปที่ตัวหนอนค่ะน้องๆ สวยมากๆเลยค่ะน้องๆ ต่อมานะคะ เราจะไปปั้น อะไรไม่รู้นะคะ จะเป็นหน้าที่ของพี่พงษ์พาณิชย์นะคะ
ครับ สวัสดีครับ พี่พงษ์พนิษฐ์นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีการ ปั้นแตงโม หรือ watermelon นะครับ สิ่งที่น้องๆต้องเตรียมก็คือสีน้ำมันสีแดงก็คือทำเนื้อของมันนะครับ สีดำก็คือทำเมล็ดที่อยู่ข้างในเนื้อนะครับ ส่วนสีเขียวนั่นก็คือ ทำเปลือกของมันนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เห็นอะไรไหม เห็นเนาะ ก็คือ ทำให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมตอนแบบแตงโมถูกตัดนะ ขั้นต่อไปก็คือเอาสีดำมาทำเป็นรูปวงกลม แล้วก็เอาไปแปะ ให้เป็นเมล็ดของมันนะ ตามตามสไลด์เนาะ ก็คือขั้นตอนที่สามก็เป็นเปลือกนะครับ ก็ให้น้องๆเอาสีเขียวนะครับ มาปั้นเป็นเปลือกแล้วเอามาประกบกับเนื้อของมันนะครับ ภาพสมบูรณ์ก็จะเป็นภาพของสไลด์ที่สามนะครับ ต่อไปนะครับก็จะยกหน้าที่ให้กับพี่นโรดมนะครับ
พี่ชื่อนโรดมนะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลย เอาดินน้ำมันสีฟ้ามาปั้นเป็นลูกกลมๆ ขั้นตอนที่สอง ปั้นลูกกลมๆสี่ลูก ขั้นตอนที่สามปั้นเป็นทรงยาวประมาณนึง ไม่ยาวกว่าลำตัวนะ ขั้นตอนที่สี่ เอาสีขาวมาปั้นเป็นลูกกลมๆ เป็นหูชั้นใน ขั้นตอนที่ห้าเอาสีฟ้ามาปั้นเป็นหูกลมๆใหญ่กว่าสีขาว ขั้นตอนที่สี่จะเป็นหูชั้นนอก ขั้นตอนที่หกจะเป็นหาง สั้นกว่างวง แต่ก็ไม่ยาวกว่านะ ที่เจ็ดเอาสีขาวมาปั้นเป็นงา น้องๆคงจะเคยเห็นงาใช่ไหม ไม่ใช่งาที่ไว้โรยอาหารนะ เป็นงาช้าง ขั้นตอนที่แปด เอาสีขาวกับมาปั้นเป็นลูกกลมๆ ลักษณะเล็กนิดนึง ทำให้มันแบนหน่อย แล้วก็เอาสีดำทำให้เล็กกว่ามาแปะลง เป็นตาดำของมัน ต่อเสร็จแล้วอ่ะเป็นรูปสมบูรณ์ของมันอ่ะ ให้น้องๆประกอบของมันอ่ะ ประกอบให้ตัวแบบนี้นะ นี่น่ารักไหม การปั้นช้างก็จบลงแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง ได้ช้างกันไหมเอ่ย ได้ใช่ไหม สวยมากเลย พี่ๆแต่ละคนก็สอนจบแล้วนะครับ เป็นไงบ้าง สนุกกันไหม สนุกใช่ไหม อ๋อ สนุก การสอนก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ชูก้า ชูก้า ดูน